ขอบสนาม DidYouKnow ไม่รู้ก็ดีแต่ถ้ารู้มันดีดี ชาวขอบสนามรู้หรือไม่ว่าเกรียนโอบริจาคการกุศลไปมากแค่ไหน ภาพลักษณ์ของมาริโอบาโลเตลลี่อาจจะดูผิดระเบียบและกวนส้นตีนตั้งแต่แรกเห็น แต่ความจริงแล้วนอกสนามพี่โอเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ช่วยเหลือการกุศลเยอะมากๆ เพียงแต่มันไม่ค่อยมีข่าวออกมาเท่านั้น เพราะข่าวพวกนี้มันขายไม่ได้เพราะลุคความเกรียนของเขามันบดบังจิตใจอันงดงามนั้นอยู่ ซึ่งนับตั้งแต่แกมีชื่อเสียงเงินเดือนเกือบครึ่งหนึ่งของบาโลเตลลี่ถูกบริจาคให้กับโครงการ NYPAW หรือ Network of Young People Affected by War ที่เป็นองค์กรช่วยเหลือเด็กที่ผลกระทบจากสงคราม รวมถึงมูลนิธิอื่นๆ มากมายก่ายกองไปหมด และอีกสิ่งที่บาโลเตลลี่ทำอยู่ไม่เคยขาดนั่นก็คือการช่วยเหลือสุนัข เพราะว่าแม้กฎหมายคุ้มครองสัตว์ของเมืองนอกเขาจะเข้มข้นกว่าบ้านเราแต่ก็มีพวกสัตว์เลี้ยงที่ถูกทิ้งอยู่ดี เขาบริจาคเงินมากมายให้กับเรื่องนี้รวมถึงยามว่างพี่โอนี่เขาจะเป็นอาสาสมัครพาพวกสุนัขเหล่านี้ไปเดินเล่นอีกด้วย ขอบคุณข้อมูลต้นฉบับจากแฟนเพจนักเตะระดับโลก by เดนัทสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ ขอบสนาม DidYouKnow ความรู้วงการบอลดีๆที่มีมาเสิร์ฟให้ท่านฟังแบบมันๆสั้นๆ และได้ใจความ อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจขอบสนามกันด้วยนะครับ